อ่ะโอเคเราจะไปต่อจากเกมที่แล้วนะคะเราได้มาเกือบพันจากเกมที่แล้วเนาะ ห้าก่อนแล้วกันเช็คซิยังไง มันก็ดูดีนะว่าไปสิบเลยแล้วกัน
เจ้าคู่ควร
อืมโมแต่แบบ ยังไงยังไงอยู่ เขาเลยพลาดไป ไม่ใช่พอฉันเปลี่ยนใจมาเล่นคิงแกจะไม่เข้าอะไรดีให้ชนะ
ด้วยพลังแห่งอสัว
อาชีว
ยอดไปเลย
โอเคหนึ่งหกสามห้าใช่ไหมเรามา อืม เย้อุ้ยอันกลางสองพันโอ้โหเกิดห้าแล้วก็ดีคืออันกลางสองพัน โอเคได้เพิ่มมาสองร้อยนะ แม่เราก็ไม่รู้ว่าเราเกมมันดีเราแค่ไหนนะคะ ตรงๆซะหน่อย อยากจะแบบ รีบได้รีบไปอ่ะไม่อยากอยู่นานหรอกจริง เฮ้ยมันไม่เข้าตัวใหญ่มาให้บ้าง ไม่เข้าเลย โอ้โหตัวใหญ่เข้ายากมากแม่เอ้ย เข้ายากจริง ไม่ตายเถอะโรบิน
ไปเลย
มันตายไปสูงสุดได้เท่าไหร่พันแปด
ยอดเยี่ยม
ใจดีกับฉันหน่อย มานี่มานี่มังกร ไม่เข้า อืมเขาได้ไปแล้ว
แพ้ข้า
เขาได้ไปแล้ว
เป้า
เอาเออก็นึกว่าไม่เข้ามังกรวงล้อจะไม่ให้อีกเหรอ ลึก ลึกลึกๆคุณพี่ เก้าสิบไปยัง ใช้ได้แล้วหนึ่งพัน น่ารักสุด
เข้าเป้า
ๆพยายามหาช่องยิง รูยิงไม่มีเลย ยิงแบบไม่ต้องรัว เข้าไม่ถึง
เจ้าสมควรได้รับรางวัล
โอเค มามาพันหกเนาะ สามพันละ
เจ้าสมควรได้รับรางวัล
ห้าสิบ อืมหายไป สามพันต้องคือได้มากสุดแล้ว มังกรไม่ได้ เธอจะให้
เจ้าคู่ควร
เขาได้ไปจ้ะ ทำไมเขาได้อะไรดีๆตลอดเลยล่ะแล้วเราล่ะ แกต้องให้ปูเราแล้วไหมมังกรเราไม่ได้นะ แม่เอ้ยไม่เข้าอะไรเลยทีนี้ ฉันจะลองเล่นแรงเผื่อแบบดอกฟุก ป้างแล้วออกเลย เอาอะไรมาฟุกกันเนี่ยจะหมดฮะมั้งแล้ว หนัก มาไม่รอดเพราะตอนนี้แหละเอาจริง ปรับขึ้นมาคือไม่เข้าเลย ไม่มีอะไรมาต่อชีวิตได้ทั้งนั้นเศร้าอ่ะไม่น่าเลย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย